อันนี้เป็นชาวบ้านที่ร้องเรียนมา ในสามสิบสามชุมชนฮะ ไฟดับนานกว่าสองวัน สามสิบสามชุมชน และพื้นที่ย่านลาดพร้าววังหินกรุงเทพ ร้องเรียนมาหาทีมงานเนี่ยว่า ไฟดับนานกว่าสองวันยังไม่ได้แก้ไข สร้างความเดือดร้อน ให้กับประชาชนในชุมชนโอ้โห ชุมชนไฟแสงจันทร์ชุมชนอมรพันธ์รวมโชคร่วมใจพัฒนาสันติสุขมหาราชหมู่บ้านสังสิทธิ์เรือนทองสองซอยสตรีวิทย์สองโอทีสามโชคอนันต์สองหรือโชคชัยสี่ทับห้าห้าโชคชัยสี่ทับห้าสามหรือเพิ่มพูนสอง ล่ะนี่ น้องอ่านต่อสักนิดหนึ่ง ลาดพร้าววังหินห้าสิบเอ็ดนาคนิวาสห้าสิบเจ็ดเอื้อประชาวงเล็บโชคชัยสี่ทับสิบสี่น้องไบรท์
โชคชัยสี่ซอยยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง
อืม
ลาดประเขาสามสิบห้า โอด <coughs> ไม่แน่ใจอ่านซอยอะไรนะคะโอดที่หนึ่งลาดพร้าววังหินยี่สิบสี่โชคชัยสี่ซอยสี่สิบสองลาดพร้าววังหินสี่สิบเจ็ด
อืม อืม
สิบสี่ ยี่สิบสองลาดประเขายี่สิบสี่หมู่บ้านร่มรื่นสตรีวิทยาสองซอยยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า
อืม
ลาดพร้าววังหินสี่สิบโชคชัยสี่ซอยสามหก สาม หกเก้า จิรัตติกรเจ็ดลาดพร้าววังหินห้าสิบสอง ยี่สิบเก้าขีดสามโชคชัยสี่ซอยสามเก้าถนนเส้นหลักถนนลาดพร้าววังหินและถนนโชคชัยสี่
เรียกร้องสามสิบสามชุมชนและพื้นที่ย่านลาดพร้าวเนี่ยเรียกร้อง
เรียกร้อง เรียกร้องให้สำนักโยธาธิการกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการแก้ไขโดยด่วนเพื่อคืนความสะดวกและความปลอดภัยให้กับประชาชน
ไอ้จริงเหรอสองวัน ผิดปกติแล้ว
อุ๊ย ลำบากมากนะคะถ้าไฟดับอะ
ไม่ได้ตัดผิดใช่ไหม
ไฟดับนานกว่าสองวัน
จะไปตัดบางที่แล้วมาตัดตรงนี้เปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
หรือมันเกิดปัญหาอะไรขึ้น
ฮะ
ไฟดับสองวันกว่า
เอ้ย เป็นไปได้เหรอ เอานี่เขาร้องเรียนมาผ่านทีมงานผมเนี่ย
มืดทั้งหมดเลยนะคะ
ฮะไหนดูภาพสิ
ดีที่มีหมาออกมาเป็นเพื่อน
มืดมากค่ะ ไฟดับมาสองคืนแล้ว
มันดับตอนกลางคืน
โอ้ มืดเต๋ออะไรหมดหรือยัง
อืม
โอ้อ่ะ
ไฟสองทาง หรือเปล่าคะนี่มีคนทักมา
นะ เออ
ไฟสองทางหรือเปล่าคะ
ไฟสองทางมั้ง
เออไฟหมายถึงไฟ
ใช่ไหม
มืดทั้งหมดเลย
ไฟถนน
ไฟบ้านน่ะ
นะคะ
หมู่บ้านน่ะ
ใช้ได้ใช่ไหม
ดีที่มีหมาออกมาเป็นเพื่อน
ใช่ไหมเพราะว่าในหมู่บ้านเหมือนไฟมันเปิดอะค่ะ
ไอ้เวลาร้องเรียนเอาให้ชัด ไฟทาง
ไฟแสงจันทร์
มืดมากค่ะ
อืม
ไฟดับมาสองคืนแล้ว
ฮะ
ไฟแสงจันทร์ ไฟแสงจันทร์คือไฟทาง
อ๋อเขาถึงร้องกทมไง ถ้าบ้านไฟดับต้องร้อนไฟฟ้านครหลวง
<coughs>
บ้านเขาไฟติด
อืม
แต่ไฟทาง แล้วถนนเส้นหลักก็มีนะเนี่ย
อา
ลาดพร้าววังหินโชคชัยสี่ ถึงได้เรียกร้องให้สำนักงานโยธาธิการกทม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือถ้าไฟดับทั่วไปเนี่ยมันต้องเป็นการไฟฟ้านครหลวง อาจต้องขออภัยการไฟฟ้า
มืดทั้งหมดเลยนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับตัดไฟนะ
ดีที่มีหมาออกมาเป็นเพื่อน
ใช่ไหม ไฟทาง
อืม ๆ ๆ
หรือเขาประหยัด ร้อนเงินไหม
ถ้า ถ้าประหยัดบางทีจะดวงเว้นดวง อะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้มันดับไปเลยทั้ง
มืดมากค่ะ
ฮะ
ซอยอะ
ไฟดับมาสองคืนแล้ว
อ้าว ไฟทางอ่ะไฟทางไฟแสงจันทร์อ่ะ
อืม
ใช่ไหม ไฟแสงจันทร์น้อง อืม อ่ะถ้าไฟบ้านป่านนี้อยู่ไม่ได้แล้วฮะ ม็อบแล้ว
จริง ใบก็ว่าเรื่องใหญ่ถ้าไฟดับอะสองคืน
ถ้าไฟบ้านอะม็อบแล้ว
ค่ะ
อ้าว